สวัสดีครับผมโน๊ต บีพี วันนี้เราจะมาทำเควสต์รายวัน หยิบวัสดุ ตำแหน่งจะอยู่ตรงที่ Chinju Forest จะอยู่ใกล้ๆกับวาร์ป หยิบยังไงไม่ให้ศัตรูรู้ตัว จะได้ไม่เสียเวลา เดินมาข้างหลังตรงนี้ มันจะอยู่ในในบ้านนี้หนึ่งอัน เก็บได้หนึ่งอันแล้วก็มาตรงเสานี้ หยิบเก็บต้องไปด้วยความรวดเร็ว แล้วก็อ้อมมาข้างหลังเหมือนเดิม แล้วก็ไปที่จุดนัดพบ ก็ประมาณนี้ ตอนนี้เราอยู่กันที่แถวแถว Higi Village เราจะวาร์ปมาตรงวาร์ปใหญ่ใช่ไหม แล้วก็เดินมาตามทาง มาถึงดอยตรงนี้ ริมหน้าผา หน้าผาที่ว่าก็คือตรงนี้ แล้วจะสังเกตเห็นข้างล่างว่ามีจุดสองจุด ตรงนี้หนึ่งจุด หนึ่งจุดที่เราต้องไปเก็บ เราต้องอ้อมไปเพื่อไม่ให้ศัตรูรู้ตัว แล้วมันจะประหยัดเวลา เพราะว่า quest เนี้ย มอนมันจะถึกกว่าปกติ เรามาล่อนแถวๆนี้ เดี๋ยวเราต้องรอไอ้ตัวคทาหินเนี่ย เดินไปทางขวาตรงนู้นก่อน แล้วเราจะเริ่มหยิบไอ้ทางซ้ายก่อน ส่วนไอ้ตัวนั้นน่ะ มันจะยืนอยู่ที่เดิม มันจะไม่ไปไหน แล้วก็ระวังฟ้าผ่าไว้ให้ดี ถ้ามันไปถึงตรงเนี้ย เราก็เดินไปได้ เดินอ้อมไป หยิบสิ หยิบสิ แล้วก็มาหยิบตรงนี้ แล้วก็เดินผ่านมันไปเลย เย้ย เย้ยมันหน่อย เย้ยมันหน่อย มันรู้ตัวแล้ว <laughs> เราก็วิ่งสิครับ แล้วไปจุด ส่งปุ๊บ ถ้าถึงตรงนี้ก็เสร็จละ วาร์ปหนีได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ